สบายดีพี่น้องสบายดีสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ก่อนอื่นก็เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกด Subscribe จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเขยหล่า แล้วก็ช่องน้องสาวหล่า ที่เห็นอยู่ทางหน้านี่พี่น้อง คือก้อนเห็ด ก้อนหยังเขาเอิ้นนั่นล่ะ
ก้อนเห็ด
ก้อนเห็ดเพิ่นสิปลูกเด้เพิ่นมักไว้ สิปลูก เห็ดนางฟ้านางลม
โพูนถ่ายไปทางบ่อนหนึ่งผู้ทางล่างบ้าน
บ่เบิ่งตัวนี้ก่อน
เข้าคอกมัน
เขาเอาเฟืองบ่เฮ็ดนี่นะ
แม่นแหละ
เขาผสมหยังแหน่เฟืองนี่
ผสมห้ำอย่าเอามาทางนี้อีก
ผสมห้ำแล้วยังอีก
เท่านั้นแหล้ว
สองอย่างนี้ อบไว้จักมื้อบัดนี้ ก้อนหนึ่งนี่นะอบไว้จักมื้อจั่งสิเอาไปเฮ็ดเป็นอ้อเห็ดได้นะ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง ป๊าด มาเหิงแท้ บ่ให้มันพิวเลยแต่ว่านี่นะ
บ่
อบไว้เดือนหนึ่งพี่น้อง มันจั่งสิเกิดเชื้อรา
เกิดเห็ด
จั่งสิเกิด ง่ายเกิดเชื้อราตัวเห็ด เกิดเชื้อราเห็ด อันนี้ก็คือระบาวเนาะ เพิ่นกำลังตำหมี่
ว่าบ่อยากให้ถ่าย หยัง ห้อยเจ้าหั้นแหละ เจ้าหั้นแหละเฮ็ดคือบ่ฮู้จักกัน
อ้าว ฮู้จักกันบ่เดี๋ยวนี้กับป้านะ
เฮ็ดหยังกัน
มัดหมี่
อ้าว ฮู้จักกันบ่เดี๋ยวนี้
ว่าจะเข้ากัน
เจ้าจ้อยฮู้จักอยู่ เจ้าจ้อย
จักเนาะ
ธรรมดา
ตัวนี้นะหากะอัดบ่
ป้าก็ฮู้จักเนาะ ที่แท้ละบ่าวเฮาเด้พี่น้อง ละบ่าวแท้ๆ น้องชายพ่อ เบิ่งแหน่ เพิ่นบ่ได้ธรรมดาเด้ แต่กี้เพิ่นเป็นกะเทย อ้าว แม่นบ่ <laughs> มัดหมี่ก็เป็น เจ้าจ้อย เจ้ามัดเป็นอยู่หมี่นี่ อ้าว บัดเราก็เฮ็ดเป็นซะ
เออ อันนี้ว่า
เออ
นี่บ่ได้เอาไปลองนุ่งเนาะ
เอาลองนุ่งมึงดู
เส้นไว้เนาะ
ผืนละ 50,000
เป็นได้
แม่นอยู่ละ
ซื้อยาใส่นะหมอ
ตกลงเท่าใด เท่าใด ผืนละเท่าใดวะนะ เออ ผืนละ 50,000
70,000 เนาะ
ผู้ชายเฮ็ดซิ่นพี่น้องเอ้ย บ่ได้ธรรมดา ผืนละ 50,000 เห็ดเฟือง เห็ดเฟืองก็ปลูก
เห็ดนางฟ้า
ยัง เออ เห็ดนางฟ้า ยังบ่ได้ปลูก กำลังนึ่ง ก็กำลังอบไว้ ก้อนมันก็ขายเด้อพี่น้องเด้อ ก้อนละ 7 บาท คันไผสนใจอยากเอาไปปลูก มารับซื้อได้ เพิ่นขาย บ่
ก้อนเท่าใดก่อนนี่
ก้อนละ 7 บาทปะ ก้อนละ 7 บาท เอาไปปลูกโลด
ข้อยสิขอซื่อๆ ข้อยนะ
ขอโลดแหละ หังว่าเลยเป็นรู้จักกันเลย
อยู่หลังบ้าน
ตอนนี้เพิ่นกำลังนึ่งจักทางใดดอกเฮา ไปก็เว้าบ่เป็นนะ เฮาก็เฮ็ดบ่เป็น
ไปเดี๋ยวแล้วทางล่างบ้านถูกเกาะกันนะแม่
เว้าเองแหละ
โอ้ยเว้าเนี่ยได้เป็น
จะกระชวนเราไป
บ่ไปบ่อยากออกข้อยสิถ่ายซื่อๆได้นี่นะ
ได้บ่ได้อยากออกเด้อ
บ่อยากออกกล้อง เจ้าจ้อยหัดเฮ็ดแม่เจ้าจ้อย หารายได้เสริม
เฮ็ดบ่เป็น
คือว่าแล้วบ่ได้อยู่นี่เด้อก็เฮียนเอานำละบ่าวนี่ ละบ่าวข้อยนี่ สิยากหยังยากอยู่ล่ะ น่ะแค่มัดซื่อๆเนาะแล้วก็ไปย้อมสี
ระบาดจะบ่
เออกันละบ่าวหยังวะน้องพ่อ น้องแท้ๆ จักอีนี่ปุยเอิ้นปู่หรือเอิ้นย่าแหละเอิ้นปู่ลูกก็มี
เนี่ย
จักลูกสาวบ่ล่ะแม่นอยู่ ลูกเจ้าน่ะลูกสาวหรือลูกชาย
จ้า
ไปไสเลยเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเราเห็ดไปจ่ายเงินไป
เรียน
อยู่เฮือนนี้
ไปโรงเรียน
เออเติบจะอ่านเฮาปอเลยเลย
ได้หรอวะ
เอาไปเฮ็ดหยังคือหลาย
ได้แล้ว
บ่ เฮาปอบ่เลยลูกสาวเนาะ
คนหนึ่ง
ปหนึ่งเขาเรียนปหนึ่งพี่น้อง
บ่บาด เอาไปเฮ็ดหยังคือหลาย
สูตรถอดเฮือน
เพิ่นมัดมีพี่น้องเนาะแล้วก็มีผ้าถุงพร้อมสาวจ้อยว่าสิเซ็นเอาไปนุ่งจากผืน
เอาไปเฮ้ย
เซ็นเอาโลดผู้แลข้าวเขียว ข้าวเขียวกับสาวจ้อยก็บ่ได้เฮ็ดนาอีก บ่ได้ดอกซะเอาไปซื่อๆ
นะครับ ไปย่อมไปเลยได้เนี่ย
บ่แล้วก็ไปยอมนี่
เออ เป็นบทเนาะตำหมูเป็นบ่เนาะ
ตำก็เป็นได
เป็นระบบขาด
นี่ได้
เออ
มันมัดแหละมาให้
นี่ได้มัดแล้วแล้วนี่
เออ
แล้วไปเห็นอะไรมัน
เอาไปย้อม
ยอม
อยากได้สีหยังก็ไปย้อม ตัวหม้องเฮาแก้นี่ก็สิเป็นสีขาวบัดนี้ก็ได้
แม่น
เฮามัดให้มันสีบ่เข้าเด้เออ
แบบนี้ แบบนี้บ่
โดยให้มันสีเวลาเฮาย้อมบ่ให้มันเข้า
ไปหนุ่มแล้วแม่
เดี๋ยว
งามนะ
มาเบิ่งทางนี้
ถามบอก
อันนี้หน้าเพิ่นตำ
เออก็ซับ สีเนาะตาม
เออ ตำมึงดูนะ
แต่บุกเนี่ย
เออ
ว่าน้ำจะมาถึง
อีหยังนะ
ว่าน้ำมันหูกนี่
อ้าว
มีแต่ผู้บ่อยากเข้ากล้อง
อันนั้นก็คือหญ้าเนาะ
มันได้ห้ามหอนหูกต่ำแล้วก็ไปนอนแล้วก็ลุก เหมื่อย
เฮ็ดนาหลายอย่างพี่น้อง
ส่งเขาจะเขตลาย
มันบ่พอได้ส่งนะมันตัดออกมามันก็เบิดตัดออกมามันก็เบิด
ราคาอันได้ขายตลอดเนาะ ขายอยู่ซะมัน
ไปหลอกขายมันก็มา
บ่ได้เลาะเขาเอาในเฮือน
เขามาเอาฮอดเรือนเฮ้ย ถือว่าบ่ได้ธรรมดาสนใจบ่คันเจ้าซื้อตัวละ20อ้าวบ่มักนุ่งสิ้น
ไปปล่อยผู้ตามมันก็ให้คนนอน
คันไปตลาดก็
ว่าเพื่อนคนสหนูคือนะ
50 60
เออคันฮอดตลาดนะ
ใส่สิลงเนาะ
50 45อัน
เออก็จะมีขนมพอมีเลย
เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นเฮ็ดก่อนจัก
ย่างเป็นคนละขนม
อย่าหันมาดุแล้วนะโกอนะ
หน่อย
เป็นหยังกูเรียนนี่นะ
อือ
สิ่งก็
เขาไปทางไอ้กว่าในกอเฮ็ดเลยน่ะ
บัดข้อเคสให้ไปถ่ายบัด
ผู้ทางล้างบ้านผูกไปดูแหละ
โอ้ยไปผู้เดียวบ่ไป
บ่ไป
ไปบรรยายผู้
เดียว
หัวล้านเราจะ
เดียวโลด
อืม
เขาก็
บ่
อืม
มันบ่ปานใดกับกล้อง
โอ้ยเว้าคือเพิ่นเข้าอยู่คุมื้อนี่จังว่าบ่ปานใด เข้าแต่อันถ่ายรูปแล้วก็ลงเฟซ
ถ่ายรูปลงเฟซก็จักหลินแต่เฮิงเท่าใด
แหน่จนลืมเลย
ยังบ่ได้หลิน
อีลอยหลินเกม
ลองมัดเบิ่งดูสาวจ่อย
เฮ็ดบ่เป็น
วีผิดของเรา
ย่า
บ่ผิดดอกผิดก็ถือว่าเป็นลายแนวใหม่โลด
หลินเกมลาย
<laughs> ลายใหม่
เอาตัวได้มากกับหมุนเอาตัวได้มากกับหมุนเป็นสักอย่าง
ลูกสาวเล่นลาย
พื้อเบิ่งกว่าพื้อโลด
มันหมักหลินได้ลอย
พื้อเบิ่งโลดเลย
พื้อแล้วก็ถ่าย
ตัวใดงามสาวจ่อยพื้อเบิ่งดูให้พื้อเบิ่งดู
เฮ้ยเอาแต่ไม่เคยอีกจ้ะ
รุ่นอยู่กี่กูงาม
เอาสวยไม่จะ
ตัวอัน
ธุรกิจก็งามนี่
คือ
พื้นสีเหลืองน่ะ
เรื่องเมื่อกี้พี่งาม
งาม
มันก็งามจ้ะ
เอาตัวลุ่มเนาะ
นักกะมัดได้ลายเดียว
พื้นเบิ่งดูสาวจ่อย
อันนี้มัดให้เขาอันนี้นะ
เฮ้ย อันแท้ใช่มึงดู
เจ้าสิซื้อให้สาวจ่อยบ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวไปมันสิใส่ชิ้น
<laughs> แน่จังหวะแท้
แต่กันยังกู
ใส่ลองปิดหน้ามาติไปจิ
เฮ้ยแทกเลย แทกเราปิดน้ำด้วย แทกเลย
ก็ได้ทำตีตั้งหัวเนาะ
ทางไหนก็ได้
ใส่
ได้
เออได้หมด
มันบ่ได้เลือกทางเลยเนาะ
โอ้เข้าท่าสาวจ่อย
มันข่อยอันสีเขียว
งามไปหน่อยเฮ็ดขนมก็งามงามนะ
งามก็ซื้อเอา ตัวละ20คันเจ้าซื้อน่ะ
ลายนี้เขาบ่ค่อยตำมาได้ดอก ลายตัวนี้
ลายตัวใดล่ะ
ตำลางนะ
ส่วนลายเขาตำดอกจัน
เออ
เรื่องเขาปล่อยเป็ดแล้วถิ่นตัวนี้
ลายดอกจันอันนี้เขาเอิ้นลายหยังแต่ละลายนี่บอกแหน่
จัก
บ่
โอ
<laughs> สร้างกับบ่จัก
้ยเฮ็ดก็บ่จักล่ะ
เอ้าของบ่ฮู้เฮ้ยของ
มัดตาม
บ่แล้วลายดอกจันก็ฮู้ซะ
มาดเขาในโทรศัพท์เขาสั่งแล้วก็มาดให้เขา
มักไล่แล้วก็มัดถึงไม่หลง
เออ เขาอันสั่งมาทางออนไลน์บ่เดี๋ยวนี้
เขาก็เอาลายมาให้เบิ่ง
เออบ่แล้วเขาก็มาเอาบ่เราบ่ได้ไปส่งแต่ว่าหรือเขามาเอาหรือไปส่ง
เอาอยู่เรือน
คันส่งไหมค่ะเขานำเพื่อนหนึ่ง42,000
บ่ได้ส่ง
เออ
อืม
มื้อหนึ่งนี่มัดได้หลายอยู่
เรื่อยๆๆ
คันมัดก็แปดเก้าหัวพู้นแหล้วก็ได้มัด
อันนี้บ่หัวหนึ่ง
อ๋อ เออ
หัวหนึ่งต่อพื้นหนึ่ง
หัวหนึ่ง
เออ
สาวจ่อยน่าสิหัดอยู่ข้อยว่า
เฮ็ดบ่เป็น
คืออยู่เด้มึงน่ะ
ว่าได้หัดก็บ่ได้อยู่เรือนเนาะ
เออ
มีแต่ไป
ปักไฟว่า
เราไปใส่
ไปละ
<laughs> สายเลาะ
ผู้ไทยว่าผู้ลาวบ่อยากคือปานใด
อะไรเลือด
มันก็สลับกันให้กันว่าผู้ไทยกับผู้ไทยพร้อมผู้ลาวพร้อม
เออมาเรื่อยๆกันไป
บอกให้เบิ่งเขาเฮ็ดบ่ไป
สลับกัน
แล้วแต่เราถนัด แล้วแต่เราถนัดอยากมัดป้าเฮ็ดเป็นอยู่ป้า
ไปก็ให้เราบอกด้วย
อ๋อ
ติดโลกแล้วพี่น้องเอ้ยอัน
<laughs>
กินเลย
มา
ติดโรคนำลูกไผ่
ติดโลกแล้วมีไพ่โอ้ย
ดูได้
ติดโค ติดโควิดแล้วป้ามันได้หมดกระดกว่า
เอ้ายังบ่เละมักละมุน
ยกมาสิ
มันซุกมันนะ
โดกไก่อันนั้นแน่มันเป็นของเฮา
เจ็บคอสิเลย เข้ามาดิบมัน
มันดิบเจ้ามันดิบ
โอ้ยเคาะ คอเขาก็ให้อยู่ดอกคันมันสุก
มันดิบแล้วอ่ะ
มันดีบเคี้ยวลืมๆอยู่
ก็ตามตัวแซ่บไปแล้ว
มัดไว้แล้วก็ทอทอทอทั้งพุ่นทอเนาะ
ต้องมักไปตามบ่เฮ้ย
แล้วก็
ตามเป็นบ่
แล้วก็มาเป็นแนวนี้
ตำก็ตำหมากแก่มันนี่นะ
จะได้ไม่ทอ ฮะ
ตำหมากแก่มันนี่นะ
ตำหยังดีนี่หมากละมุด
ทำอ่อนดีนะ
อืม
เคยกินบ่ตำกินได้บ่
แซ่บนะ
เอ้าสิกินได้ตัว
โอ้ยในเฮือนก็ตำกินเนาะเต็มต้นอยู่
เดี๋ยวข่อยแพง
<laughs> หมากช่ำกำปั้นเออหมากช่ำปมือนี่
เออมีพวกเราเนี่ย เออ
มะขามดอกมะขามดิบมะม่วงซุมื้อ
บ่กล้ากินนะข้อยบ่เคยกิน
บ่เคยได้เห็นกะโหลก
อยากได้มะขามดิบไปเอาเลยหลังบ้านบ่ได้อึด
อย่ามันกัดปาก มะขามดิบ เออให้มันสุกก่อน ตะกี้เฮามาเฮาจักจำเฮือนหลังใดบ่ได้ เฮือนหลังผู้มันมนๆน่ะจักมันอยู่ตรงใดยังไง
เด้เฮือนหลังมน
ในหันนี้เนาะ มันสิหลังเป็นมนๆกึ่งอยู่เฮือนเขาเจ้าน่ะ จักแล้วไปสิฮู้ จักเฮือนไปแล้วบ่จัก
เด้
หลังคามันมนๆดอก
เจ้ามาจืดแต่เฮือนหลังนั้น
<laughs> ขึ้นเฮือนบ่ได้จังเห็น
แล้วก็ไปย้อม
เนาะ
อยู่ใช้หม้อย้อมนะ
หม้อย้อมกับผูกหม้อแกงพุ่นน่ะผูก
หม้อแกง โอ้ย
หม้อย้อมคาม
อย่าว่าว่าเอาหม้อแกงต้มหน่อไม้แล้วมาย้อมอันนี้แล้วไปต้มหน่อไม้ต่อ
ย้อมสีแล้วก็เฮ็ดหยังบ่ได้
แล้วก็ปะ
อ๋อ
นั่นแหละปะย้อม
ก็ละว่า อยากให้สาวจ่อยลองก็บ่ลอง มัดผิดก็มัด
จะผิดพลาดเนาะ
มันก็เป็นลาย
เออมันก็เป็นลายแบบของเจ้า
ลายแบบใด
ก็จักแล้วมันก็จักสิลายแนวใดแล้วเจ้ามัดแนวใดซะ
เจ้ามัก
เออลายตัวเจ้ามัด เจ้ามัดแนวใดมันก็เป็นลายแนวนั้นแหล้ว โอ้ มันก็งามแบบลายเจ้านั่นแหล้ว
ติดลูกมาแต่นำลูกไผ่เนี่ยโอ้ยขี่รถมาคันเดียวกัน
<laughs> ลูกไผ่อันลูกไผ่เป็นคนขับบ่ป้า มาก็พอดีหายใจออกมาก็ปิ้วมาใส่ป้าเอิ้นใส่แม่ย่า
บ่มีเสียงกันภัยให้ได้
ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ขอบใจสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พ้อกันคลิปหน้า สบายดี